สวัสดีครับ กลับมาพบกับลองของ IT วันนี้ลองของ IT นะครับจะพาทุกท่านไปเกาะกระแสถอดรหัส 5 จุดเด่นโดนใจ รีวิวสมาร์ทโฟนสุดฮอต Samsung Galaxy S8 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย สำหรับหน้าจอ Samsung Galaxy S8 และ S8 Plus จะถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด โดย Samsung เลือกตัดปุ่ม Home และปุ่มคำสั่ง Navigation Button แบบดั้งเดิมออก พร้อมขยายส่วนหน้าจอบนและล่างให้เต็มพื้นที่โทรศัพท์มากยิ่งขึ้น โดยในส่วนปุ่ม Home และ Navigation Button Samsung เลือกที่จะเปลี่ยนไปใช้การควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ และเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกดแทน ทำให้หน้าจอทั้ง Galaxy S8 และ S8 Plus จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิม โดยในรุ่น S8 หน้าจอจะมีขนาดใหญ่ถึง 5.8 นิ้ว และ S8 Plus ขนาดจะใหญ่ถึง 6.2 นิ้ว พร้อมอัตราส่วนภาพ 18.5 ต่อ 9 และความละเอียดหน้าจอที่ผู้ใช้สามารถเลือกได้เองตามต้องการ ตั้งแต่ระดับ HD Plus จนถึง WQHD 2960 x 1440 พิกเซล ซึ่งด้วยขนาดหน้าจอและอัตราส่วนภาพแบบใหม่ทำให้ Samsung Galaxy S8 จะมีพื้นที่การแสดงผลมากขึ้น คุณสามารถเปิดใช้งานแอป 2 หน้าจอได้ถนัด และที่สำคัญการรับชมภาพยนตร์จะทำได้อย่างเต็มตา ยิ่งเมื่อรวมกับขอบจอโค้งทั้งสองด้านด้วยแล้ว ทุกอย่างจะดูมีมิติทะลุขอบจอออกมามากยิ่งขึ้น Bixby เป็นผู้ช่วยคนใหม่จาก Samsung ที่สามารถช่วยเหลือผู้ใช้ Samsung Galaxy S8 และ S8 Plus ได้ตั้งแต่ 1. ใช้งานร่วมกับกล้องถ่ายภาพ ช่วยวิเคราะห์ภาพถ่ายของเราพร้อมค้นหาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัตถุที่อยู่ในภาพถ่ายได้อัตโนมัติ 2. ผู้ใช้สามารถพูดสั่งงาน Bixby ได้อย่างอิสระ เช่น สั่งให้ Bixby เปิดกล้องถ่ายรูปและถ่ายเซลฟี่หน้าของเรา 3. สามารถค้นหาสถานที่จากภาพถ่ายของเราได้ รวมถึงอ่านข้อความตามสถานที่ต่างๆ ได้ด้วย และสุดท้าย 4. เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ใช้พร้อมแจ้งเตือนนัดหมายสำคัญได้ แต่เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับสำหรับผู้ใช้ในประเทศไทย เพราะ Bixby ยังถูกจำกัดให้ใช้งานได้แค่ไม่กี่ฟังก์ชันเท่านั้น ก็คงต้องรออัปเดตจากทาง Samsung ในอนาคตนะครับ ทั้ง Samsung Galaxy S8 และ S8 Plus จะมาพร้อมระบบสแกนม่านตาและตรวจจับใบหน้า โดยในส่วนระบบสแกนม่านตาจะถูกอัปเกรดจาก Galaxy Note 7 ให้ทำงานได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นในส่วนตัวเครื่อง Samsung Galaxy S8 และ S8 Plus ยังมาพร้อมการรองรับมาตรฐานป้องกันน้ำและฝุ่น IP68 อีกด้วย สำหรับกล้องหลังของ Samsung Galaxy S8 และ S8 Plus จะเป็นตัวเดียวกับใน Galaxy S7 ก็เริ่มตั้งแต่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้าง f1.7 ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังรวมถึงระบบ Auto Focus แบบ Dual Pixel แต่ใน Samsung Galaxy S8 ทาง Samsung ได้เพิ่มในส่วน Multi-Frame Processor เข้าไป เพื่อช่วยแก้ปัญหาลดสัญญาณรบกวนเมื่อจำเป็นต้องถ่ายในที่แสงน้อย โดยอาศัยหลักการก็คือระบบจะถ่ายภาพหลายช็อต จากนั้น ระบบก็จะนำภาพทั้งหมดมารวมกันเป็นภาพภาพเดียว ภาพที่ออกจาก Samsung Galaxy S8 จึงมีความสดใสคมชัด และสัญญาณรบกวนต่ำกว่า Galaxy S7 อย่างมาก มาถึงกล้องหน้า นอกจากความละเอียด 8 ล้านพิกเซลแล้ว Samsung ได้เพิ่มลูกเล่นใหม่ก็คือ Sticker Mode ใส่หน้ากากสุดน่ารักให้กับใบหน้าของเราและเพื่อนได้สูงสุดถึง 3 ใบหน้าใน 1 เฟรมเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันพระเอกนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S8 และ S8 Plus โดยการใช้งาน DeX นะครับทำได้ง่ายมาก เพียงคุณมี DeX Station จากนั้นให้เรานำสาย HDMI มาเชื่อมต่อกับจอมอนิเตอร์ หลังจากนั้นสมาร์ทโฟนของคุณก็จะเปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทันที โดยคุณสามารถเชื่อมต่อเมาส์และคีย์บอร์ดได้อีกด้วย ในส่วนสเปค Samsung Galaxy S8 และ S8 Plus จะขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผล Exynos 8895 Octa-core ความเร็ว 2.3 GHz ซึ่งถือว่าเป็น CPU รุ่นที่ 9 แล้วจาก Samsung ก็เป็น CPU ที่เปลี่ยนสถาปัตยกรรมใหม่ด้วยนะครับ เป็นแบบ 10 นาโนเมตร พร้อมแรม 4 GB ROM 64 GB รองรับ Micro SD card ได้สูงสุดถึง 256 GB พร้อมแบตเตอรี่สำหรับ S8 จะอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมและ S8 Plus จะอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมโดยในส่วนระบบปฏิบัติการจะเป็น Android 7.0 มาถึงการเชื่อมต่อเครือข่ายโทรศัพท์ทั้ง S8 และ S8 Plus จะรองรับ 3G 4G ทุกคลื่นความถี่ในประเทศไทย โดยในส่วนการเชื่อมต่อ 4G ทั้ง Samsung Galaxy S8 และ S8 Plus ถือเป็นรุ่นแรกที่รองรับเทคโนโลยีรวมคลื่นความถี่ได้มากถึง 4CA เลยทีเดียว สำหรับราคาขาย Samsung Galaxy S8 นะครับจะอยู่ที่ 27,900 บาท และ S8 Plus อยู่ที่ 30,900 บาท และทั้งหมดก็เป็น 5 จุดเด่นโดนใจนะครับ รีวิว Samsung Galaxy S8 ในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตามต่อได้จากเว็บไซต์ cyberbiz.in.th และ manager.co.th สำหรับวันนี้ทีมงานลองของ IT ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ